เรียบร้อยทุกคน สับ เอาละครับสวัสดีกับนันนาด้วยนะครับนักตกปลาทุกท่าน วันนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับในการทำคลิปตกปลานะครับผม เห็นนันนาบอกนะครับหลายคนบอกตกปลาช่อนนี่ เซ็ตตกปลาช่อนนี่บางคนเป็นหมื่น แต่ผมมาในเซ็ต แบบประหยัดครับผม เซ็ตประหยัดของผมคือ รอก Caesar Crash X นะครับผม XZ นี่ตัวนี้คือแบบใช้จนลอกหมดแล้ว คือแบบเซ็ตเนี่ยผมพูดจริงๆนะราคาตกปลาช่อนประมาณ1,100นี่คือแบบว่าใช้ยาวๆผมใช้รอกตัวนี้มาเกือบปีนะครับดูจากร่องรอย การถลอกได้นะครับแล้วก็คันเพิ่งได้มานะครับเป็นคันซูกายีรังนะครับผมเป็นเวท 7-14นะครับตัวนี้เป็น 1.8 ผมได้มา200กว่าบาท รอกประมาณตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะถูกมากนะรอกตัวนี้ น่าจะยังไม่เกินพันนะครับพันมีทอนแต่ตอนนั้นผมซื้อประมาณ800กว่าบาท เนี่ยแค่นี้ราคาแค่นี้ โอเคส่วนเหยื่อนะครับเหยื่อเป็นของค่ายหันษาเบสนะครับผม ค่ายหันษานะครับตัวนี้ก็ดูจากร่องรอยก็ใช้มาได้สักพักแล้ว ได้มา3ตัวนะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะ สำหรับใครนะครับที่อยากทราบเกี่ยวกับรายละเอียดตกปลานะครับว่าผมใช้ สายของอะไรสายหน้าของอะไรก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมแต่สายหน้าตัวนี้ประมาณ40ปอนด์นะผมเวลาผมตีเข้าแบบตามเหลี่ยมฝั่ง ริมฝั่งนะครับมันมีหญ้าพวกอะไรเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องใช้สายใหญ่หน่อยบางครั้งมันถ้าสายมันอ่อนอ่ะมันชอบพันครับเวลาเราตีขึ้นข้างบนมันชอบพัน ถ้าสายแข็งมันจะดีดเหยื่อออกมาได้ครับ หมายเป็นหมายหลังบ้านผมนะครับ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวได้ตัวแล้วผมจะเอาไปให้ แม่ไม่ก็คนที่ผ่านไปแถวนี้นะครับผมไม่ได้มาตกหลายวันแล้วครับ เห็นอย่างนี้นี่ผมแบบพูดจริงนะข้างบนอย่างนี้นะคือแบบถ้ามีตัวคือตกลงไปปุ๊บมันดูดเลย ถ้ามีตัวนะ โอ เคเดี๋ยวดูลองดู action ก่อนนะครับผม action คือแบบว่า ดีเลยนะครับสำหรับ ตัวเหยื่อของหันษาที่ทำมานะครับ สำหรับผมนะผมว่าห่างเขาแบบ ตีน้ำดังอ่ะตีน้ำดังมากอ่ะ มองข้ามไม่ได้นะพวกแบบว่า พุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ริมฝั่งส่วนใหญ่นักตกปลาเขาจะบอกกันว่าอยากได้ตัวนี่คือเราต้องตีให้ขึ้นฝั่งครับตีให้ขึ้นฝั่งแล้วก็ลากลงมาถ้ามีตัวนี่คือเขาดูดแน่นอนครับ เดี๋ยวลองดูกันไม่ต้องตกไกลเนี่ยอย่างเงี้ยเราปลาติด ก็คือยังไงก็ไม่ติดครับค่อยๆดึงออกมา สำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปแรกของผมนะก็อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยนะครับส่วนตะกร้ายังไงเดี๋ยวก็ถ้าผู้ติดตามถึงเดี๋ยวผมแปะให้ครับ อย่างเงี้ย ผมตียัดเข้าไปเลย เห็นไหม คือมันก็มีโอกาสติดแหละแต่มันก็น้อยไง ก็คือถ้ามีตัวเขาตามแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหมายใหม่ผมมาเปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกัน เห็นตรงนี้นี่เหมือนปลาออกนะ คือน้ำแม่งโคตรใสอะเห็นตัวปลา ดูดิรอกราคาไม่ถึงพันอะแต่ตีโคตรไกลอะคือผมดูแลเขาด้วยไง แบบหยอด น้ำมันหยอดอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้รอกแพงมากก็ได้นะ คือถ้าเราแบบดูแลรักษา ค่อนข้างที่จะดีก็คือมันอยู่กับเราได้นานเลยนะ สำหรับ เซตนี้คือผมใช้มาสักพักใหญ่คือผมก็เคยมีพวกแบบ DC หรืออะไรเงี้ยผมใช้ผมขายทิ้งไปหมดละ ถ้ามีตัวคือโดนแน่นอน แต่ผมว่าวันนี้ไม่น่าพลาดว่ะทุกคน ไป หมายมหาชนนะทุกคนเมื่อกี้ผมเปิดคลิปตรงนู้น ดูมีตัวหรือเปล่า เรียบร้อยทุกคน สับ โอ้โห โอ้สายวิ่งแล้วนะทำไมมันไม่ติดล่ะ ทำไมทำกันอย่างนี้ ผมส่งนานอยู่นะทุกคนดูดิแม่งห่างขาดอะ ยังไงเราทำมัน jerkbait ได้ไหม ลองดูนะ <laughs> มันเหมือนอะไรวะเหมือนแมงจรวะ เหมือนแมงจรเดี๋ยวผมลองเอามาทำ jerkbait ดูนะ คือผมบอกแล้วถ้ามีตัวนะทุกคนแม่งตามมาล่าแน่ แล้วหมายคือหมายมหาชนนะ นานาคิดดูว่า ขนาดหมายมหาชนอ่ะมันยังตามมากินอยู่อ่ะแล้วตัวใหญ่ด้วยมี จังหวะดูด โอเค เคาะนะมัน ผมลองเคาะดูนะเผื่อมีตัว นี่ไงหมุนหมุนมันเลย ปึ๊บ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  ฝนจะตกแล้วด้วย ลองฝั่งขวาหน่อยเสียดายเหยื่อด้วยนะ ดูว่าใช้ได้อยู่หรือเปล่า ปึ๊บนี่เราเดินขอบไปไงปึ๊บ เฮ้ยนั่นไง เช็คสายนะยังมีตัวทุกคน เชี่ยกูวัดที่อะไรเนี่ย <laughs> วัดอะไรไม่รู้นะแต่เหยื่อผมยังอยู่นะ <laughs> Jerkbait ผมว่าไม่น่าใช่ตัวเดิมหรอกเว้ย เหมือนฝนจะตกพอดีปะ มันเลยดุหน่อย ลองเคาะดูอีกหน่อย ดูดไม่เข้าเหรอเมื่อกี้เช็คสายหรือมันไปพลาดกับไม้นะ เนี่ย นานาดูยังเห็นดินอยู่เลย อยู่ตรง <laughs> คือหมายแบบ มีแต่คนมาตีนะผม มาซ้ำเขานะเมื่อกี้ ให้นาเขาตกก่อนนะ เคาะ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  โอเค ส่วนตัวนี้ที่ขาดนะผมก็จะเก็บไว้ เอาไว้ มันขัดสนจริงๆนะผมพกอย่างนี้นะคือผมไม่ได้มาอวยนะแต่ดูดิคือผมพกหลายหลายตัวมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะอย่างเนี้ยหัวฉีกนะครับ หัวมันฉีกเราเอาไฟแช็กลนได้แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนะ เวลาเกี่ยวผมจะเกี่ยวแบบเฉียงๆนะก็คือบนสุดนะแล้วก็ลาก ประมาณนี้นะ แล้วก็บิด ผมว่าทุกคนใส่เป็นแหละ จื๊บ แล้วก็ซ่อนหน่อยนึง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะเอาอยู่ไหม ตีไปไกลๆหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวมันตกใจนะ ลากเข้ามาเชิดหัวหน่อยครับ ชืบ ผมว่าโดน ตึบ เคาะช้าๆ อันนี้ เงียบ <laughs> คือปลามันเคี่ยวมากนะทุกคนเวลามันกินอ่ะ มันไม่ดูดเข้าไปนะมันคาบ คือมันคาบแล้วแบบ มันไม่ดูดเหยื่อเข้าไปมันทำให้เวลาเราวัดอย่างเมื่อกี้ผมวัดอะแล้วคือหางแม่งขาดไปเลยคือแบบ เสียดายเหยื่อนะ คืออย่างน้อยปากฉีกเราลนไฟยัง เอากลับมาใช้ต่อได้นะ ต้องยอมใช้พวกแบบเหยื่อยางหน่อยครับที่มันแบบแอคแปลกๆเพื่อที่จะให้ปลาเขาไม่ระแวงนะถ้าสมมุติเราใช้ เขาเรียกว่าอะไรพวกหนอน พวกกบยางพวกอะไรเงี้ย ใช่แหละผลิตมาใหม่เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นกบยางอ่ะมันก็ยังเป็นมีใบหลิวมีอะไรอยู่สำหรับผมคือมัน เวลาปลามันกินพวกเหยื่อยางเงี้ยมันจะไม่ค่อยระแวงอย่างเมื่อกี้ ถ้าผมไม่รีบวัดนะแล้วผมส่งสายอีกหน่อยคือได้ตัวแล้วทุกคน แต่หมายแม่งเขี้ยวจริงเดี๋ยวผมลองยืนมุมนี้ ตีอีกหน่อยสักไม้ เฮ้ยฮุบพอดีเลย ออกพอดีเลยเมื่อกี้ แต่ไม่เอานะคุณ อาจจะกินห่างผมไปแล้ว <laughs> อิ่ม ผมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วทุกคนฝนตก <laughs> แม่ง กลับบ้านดีกว่า โอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน